ตอนนี้เราก็กำลังจะออกจาก
ใส่เสื้อด้วย
อุทยานแห่งชาติเขาศก อ่าวสมเด็จนะครับ
แต่เดี๋ยวกินรีบกินให้หมดมันยั่วยวน
ทีมของเราก็พร้อมแล้วนะครับ นี่นะครับสาวสาวสาวแล้วก็หนุ่มหนุ่มหนุ่มนะครับ ไลฟ์สดทั่วโลกนะครับเพื่อ ให้ทุกคนรู้ว่า เรามาที่นี่มีความสนุกสนานขนาดไหนนะครับ นี่แหละครับนี่เราคณะของเราไปแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบายเขาศกที่คศ3อ่าวสมเด็จ
แนะนำเรือแพ
เรือแพ ภูผาวารี142นะครับ โอเค
ฐานะที่พาเราเดินมา
ใช่ครับ นี่แหละครับ เที่ยวร้อนแต่ว่าก็สนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้ ภาษาที่เรียกว่า โอเคเลย มีแพนะครับต้องจองกันประมาณ ต้องจองกันพอสมควรนะครับ สนุกไปน้อง วันนี้ถ่ายไปเยอะเลยนะครับ ถ่ายรูปไปเยอะ กุ้ยหลินเมืองไทย ไม่ไปไม่ได้เห็นแต่ว่า นำมาฝากทุกท่าน จากการท่องเที่ยวโดย ทหารเรือรุ่น20นะครับ สื่อสารและก็เพื่อนๆคณะพร้อมครู นะครับ โดยผู้หมวดเลยเป็นผู้ดูแล โครงการนะครับ เที่ยวทั่วไทยไปทั่วทีป เนาะ
ครับ แนะนำไปอีกหนึ่งที่ เขื่อนรัชประภาหรือกุ้ยหลินเมืองไทย
ครับผม
สวยครับ
สวยครับ
มาแล้วหายเหนื่อย
มาแล้วหายเหนื่อยโอเคครับจัดไป โอเค ถือว่าน้ำก็เป็นปัจจัยสำคัญในการ ดูแล นะครับ โดยเฉพาะแดดร้อนๆแบบนี้ต้องบอกว่า
มันตัวเลยเนาะ ตรงนี้มันคนนั้นมันไม่มีลมแม้กระทั่งนิดเดียวนิดเดียวเลยกูนิดเดียวไม่มี
ดื่มน้ำ
ส่งน้ำอีกไหม
ได้
มันตัวหน่อย
พอกัน เป็นไงเจ้าป้าวันนี้
ถามพี่พิเศษค่ะถามพี่พิเศษพี่พิเศษบอกอย่างนี้เลย
วันนี้ได้ทำพรีเวดดิ้งใช่ไหม
ไม่อ่ะทำรีฮันนีมูน
รีฮันนีมูนนะ
ค่ะ
แล้วไม่ว่าล่ะ
แม่ว่าก็ได้ทำพรีเวดดิ้งไงเพราะยังไม่ได้ พี่ว่ายังไม่ได้ wedding ไง
ครับ เดี๋ยวเราจะออกสื่อนะ ภาพสวยๆนะครับ
หัวเพิก
<laughs>
พี่หนุ่มนี่อ่ะ
ขอบคุณครับ
ไม่เคยกลัวให้เขาร้องขอเลยนะ ส่งให้ไง
ตลอดเวลา
เดี๋ยวชม
จะหาไหนได้เนี่ย หาไม่ได้แล้วนะปะโต้งเนี่ย
อะไรนะ อะไรจ๊ะ
หาไม่ได้แล้วนะปะโต้งเนี่ย ไปเดินกัน หาของกิน
เราใกล้ตลาดใช่ไหม
ได้เราไม่ทำ
มานี่นะเราไม่กล้ากินเลยนะพวกตัวท้องเสียเลยหอยใหญ่ไข่แดงอ่ะ ก่อนนะก่อน
ได้ที่ บอกว่า นั่งอยู่ห้องไม่ได้ ซื้อของมาแล้วมานั่งกินในห้องเขาให้อ่ะ
ไม่พี่แต่หมายถึงว่าบอกว่ายังไม่ได้กินหอยใหญ่เลยเพราะว่าไม่กล้ากลัวท้องเสีย นี่ที่มาบ้านต้องกินหอยใหญ่นะหอยนางรมอ่ะไม่ได้กินเลย กลัวท้องเสียมันจะไม่ ไม่ เมื่อวานนี้ตลาดก็มาร้านขายหอยมา
วันนี้มีหลายบรรยากาศครับพี่น้องครับเพราะว่า คณะที่มานี่
ตลาด
20ประมาณ 24-25 ท่าน นะครับ ก็มีบางท่าน มีความจำเป็นต้องกลับไปก่อนแต่ว่า เราก็ยังเดินหน้าในทริป ที่มาเที่ยวเขื่อนรัชประภาหรือว่าเขื่อนเชี่ยวหลานนะครับ วันนี้ก็มีการไปถ่ายแบบ ถึงวันของเขาเรียกว่าพรีเวดดิ้ง แล้วก็ได้มีการ เตรียมจะฉลองมงคลสมรสเย็นนี้นะครับเย็นนี้ ก็ที่ลองหลังล็อกเคสตรานะครับ ก็คิดว่า คงจะได้มีการถ่ายทอดสดให้ทุกท่านได้ชมนะครับเดี๋ยวก็เนี่ยฮะดูหน้าตาแต่ละท่านเลยครับ ดูมีความสุขสนุกสนาน นะฮะ มีครับนะจ้ะ โอเคบ๊ายบายทุกคนก่อนบ๊ายบาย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  บ๊ายบายครับโอเคครับขอบคุณครับ